ผู้จัดการมาริโอชี้แจงแล้วหลังมีข่าวโยงถูกตำรวจจับเรียกว่าดาราหนุ่มชื่อดังอย่างมาริโอเมาเรอร์ที่ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นเรื่องรถและเข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมาริโอนั้นถูกแอบอ้างเมื่อมีเพจนำรูปไปใช้และสร้างข่าวขึ้นมาถูกแชร์ว่อนใน Facebook ค่ะเป็นภาพมาริโอที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างๆคล้ายถูกจับโดยเขียนระบุว่าเรื่องอื้อฉาวที่สะเทือนขวัญทั้งประเทศไทยมาริโอเมาเรอร์ดาราไทยถูกจับกุมต่อหน้าฝูงชนล่าสุดทางด้านผู้จัดการได้ออกมาเปิดเผยว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นข่าวปลอมไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นค่ะและยังได้ขอว่าใครเจอเว็บนี้ขึ้นมาฝากกด report ให้หน่อยโดยพบว่าข่าวปลอมที่ออกมานั้นเป็นการยิงโฆษณาผ่าน Facebook ซึ่งจะทำให้คนสนใจและตกใจเหมือนเห็นว่าเป็นดาราดังในประเทศนั่นเองค่ะ